สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่วงประมาณสามทุ่มเนาะค่ะเนาะ
อืม
เมือง <laughs> แต่เล็ก <laughs> อากาศเย็นๆค่ะ เพิ่นนั่งข้างล่างค่ะ เพิ่นนั่งเบิ่งข่าว <laughs> อยาก อยากอ่านภาษาไทย ภาษาไทยอิตาลี <laughs> อืม
คุณชูฮาฮาริ
<laughs> Come come ti chiami? Giusto? คุณ คุณ
Giusto.
คุณชื่ออะไร เออ
Eh, eh,
<laughs>
สบายดีไหม
เออ สบายดีไหม <laughs>
ราตรีสวัสดิ์
อืม ราตรีสวัสดิ์ Buonanotte giusto?
Sì.
<laughs>
Pratu.
La porta giusto?
<laughs> No.
ประตู
No, Pratu.
ประตู La porta
No, rete. Rete. Rete.
Rete <laughs> เอาบ่
Mm. Nang Leng.
นั่งเล่น
Sì.
อืม
Cosa dire?
นั่งเล่น in Italia เส
Giocatore?
No <laughs> มั่วละ เออ
Mm. E... Wani Hamang.
หืม
E Wani Now Mang.
วันนี้หนาวไหม เอ่อ Oggi freddo
Sì.
เออ freddo <laughs> โอ้
Mm.
อืม
คุณมาจากไหน
ฮะ คุณมา
คุณมาจากไหน
เอ่อ dove vieni giusto?
No.
No. <laughs>
คุณมาจากไหน vuol dire vado fuori la cacca. <laughs> No, sì, hai indovinato, sì, da dove vieni?
อืม นับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ก็เร็ว นับ
No?
หนึ่ง
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า
<laughs> หก เจ็ด
หกเจ็ด
แปด
แปด
เก้า
สิบเก้
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
อืม
สิบเก้า
<laughs>
<laughs> มากินข้าว
อืม มากินข้าว โอ้ กินข้าวกับหยัง
No, oggi pizza.
โอ้ <laughs> กินพิซซ่า โอ้มึนบ่
No.
มึน
Um, um però omun.
อุ้มมึน อุ้ม
Un mun, un mun.
แม่แม่เด้อนี่
Lumbon.
นะ
Due lumbon.
<laughs>
Due palle. <laughs> Come qui, due palle.
<laughs> โอ้
<laughs>
อืม
C'è scritto palla, lumbon, due lumbon,
อื ม
due palle vuol dire.
อืม มื้อนี้ก็ <laughs> คลิปนี้ก็คลิปไร้สาระจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ <laughs> อืม เดี๋ยว <laughs> มื้ออื่นก็ไปทำงานแล้วค่ะ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเย็น เพิ่นอยู่พื้นเพิ่นเย็น แต่ว่าสาวอุ้มหนาวไหมค่ะ อากาศเย็นเย็น เย็นบ่มื้อนี้ Freddo บ่ อืม
No, no,
<laughs> หนาว
no.
หนาวเนาะ
Um no, um no.
หนาวเนาะ อืม คลิปนี้ก็คลิปไร้สาระอีหลีค่ะ แต่ว่าก็มาพ้อกันยาม เอ่อ ยามแลงๆเนาะค่ะ ยามค่ำๆ บ่มีหยังค่ะมื้อนี้ <laughs>
แม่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 หน้าที่นั่งของผมดิคลัน
<laughs> มั่วอีหลีเด้อ
Il tuo posto è di là, dai, vai via, vai di fuori a dormire che io sto qui.
<laughs>
<laughs>
โอเคค่ะ เดี๋ยว เอ่อ พากันเบิ่งหนังก่อนนะคะ มื้อนี้ก็มาทักทายเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิป เอ่อ กับบักหล่า <laughs> เพิ่นว่าอันแม่แม่อัดคลิปโอ้แน่ <laughs> นั่นล่ะค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งหนังกับลูกกับสามีก่อน มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Buonanotte เด้อ Buonanotte
Buonanotte.
อืม